สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ หนังสือที่เราพรีออเดอร์ไปเป็นเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 เดือนพฤษภาครับ ได้หนังสือวันที่ 28 มิถุนาพอดี มาแกะกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องใช้มีดเลยดีกว่า ฉีกมือเอาเลย ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ ต้องใช้คัตเตอร์แล้วล่ะ ห่อมาหนาแน่นดีนะครับ เดี๋ยวใส่ ไม่ได้ใส่กล่องครับ ใส่ซองมา แต่ว่าด้านในก็ ห่อหนาแน่นดี บับเบิ้ล พันมาเยอะเลย ได้แล้วครับ นี่ครับ แขนกลคนแปรธาตุ ฉบับฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นด้านหลัง ราคาก็จะอยู่ที่ 221 บาทนะครับ พรีออเดอร์มา ราคาปกตินี่จะ 260 ครับ จะบวกค่าส่งแล้วก็น่าจะพอๆกัน <laughs> เดี๋ยว แกะด้านในดูเลยดีกว่า เล่มนี้นะครับ ก็ มีรวมมังงะตอนพิเศษหายากนะครับ ที่ไม่ได้รวมกับหลักครับ มีตอนพิเศษจากเกม PS2 นะครับ V Young Angel That Can't Fly และ Devil of the Red Elixir นะครับ ภาพวาดและเบื้องหลังจากอาจารย์อาราคาวะนะครับ เผยวิธีคิดการออกแบบตัวละครและแรงบันดาลใจที่ไม่เคย พบที่ไหนมาก่อนนะครับ ทั้งหมดมี 240 หน้านะครับ เรามาแกะดูด้านในกันดีกว่า ผมลืมมองเลย มีแถมการ์ดมาด้วยนะครับ แบบนี้เลย สวยๆครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับการ์ดที่แถมมากับแฟนบุ๊กของมหาเวทผนึกมารนะครับ วางไว้ตรงนี้ มาแกะกันต่อ ด้านในก็เป็นปกกระดาษอาร์ตด้านนะครับ แล้วก็มีปั๊มฟอยล์ทองครับที่ตัวอักษรนะครับ ครับด้านในก็ปกด้านในก็เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ แขนกลคนแปรธาตุ Full Metal Alchemist 20 Anniversary Book นะครับ เราหน้าสีแบบนี้นะครับ เป็นตัวพิเศษต่างๆ ตอนพิเศษ ตอนที่ไม่มีในหนังสือเล่มปกตินะครับ ด้านในเป็นกระดาษอาร์ตมันนะครับ พรีเมียมมาก แล้วก็หอมมากๆครับผม ด้านในก็จะประมาณนี้ครับ เปิดดูเยอะไม่ได้นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็สำหรับใครที่เป็นแฟนแขนกลคนแปรธาตุนะครับ ก็เห็นว่ามีวางจำหน่ายที่ยักษ์ช็อปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปก็มีแล้วนะครับ ครับ ท่านที่เป็นแฟนแขนกลคนแปรธาตุหรือท่านที่ชอบเก็บสะสมนะครับ ก็ไปจัดกันมาได้นะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการ unbox และรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะปิดคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ